สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านโท่งคือเก่าเด้อครับเด้อมึงสิพาออกมาหาอยู่หากินพามาใส่เบ็ดครับเบ็ดสามสิบหลังครับมื้อนี้ นี่ครับมองสีใส่นี่ก็สิไล่จากนี่ขึ้นไปไล่อ้อมไปทางนี้นะครับเด้อ นี่ไล่ไปนี่นะครับเราสิไปนี่เออขึ้นไปนี่นี่ครับยาวขึ้นไปหาถนนผลนะครับเด้อช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นฤดูกาลว่าเขาเจ้า ต้นเขาต้นหยังบ่ทันได้ขึ้นหลายแล้วก็ในไหนาบ่ทันมีน้ำดอกแต่ผมก็มาใส่ฤดูกาล กับห้วยกับหนองนี่ก่อนนะครับพร้อมแล้วก็สิไปปักเบ็ดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำๆจังหน่อยยังสิเสียบเหยื่อนะครับก็เสียบตะเวนมันสิหลอนไว้นะครับเพราะเหยื่อก็บ่ค่อยหลาย อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมเดี๋ยวไปย้ายเบ็ดไปก่อน ย้ายไว้น้ำสายนี่ก่อนนะครับมองอะไรที่สิลง ใส่ง่ายๆเขาก็ไปย้ายก่อนนะครับ โอ้อันนี้คือสั้นเป็นตาลงยากปะนอ แต่ว่าฟังฟังทางนี้เป็นตาใส่แห้งเด้อครับนี่ ตาใส่แต่เขาเริ่มใส่จากนี้ดีกว่าเนาะ เริ่มใส่จากนี้นะครับนี่นะครับปักไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวนี้จะหลังนึงอยู่พี่น้องเนาะ เอาเอาเอามุมนี้ก็เนาะเป็นแปลนนี่เนาะนี่เป็นแปลน ใส่หนึ่งนี้ดีกว่า ย้ายไว้หลังนึงหนึ่งครับ ไป ย้ายไปอีกโอ้ มอง มองนี้ดีกว่าเนาะ ง่าย นะครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเบ็ดไปเรื่อยๆกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวเขาก็มาไล่เสียบเงียแล้วก็ลุ้นกันอีกเพียงหนึ่งครับผมไป อ่ะ นี่ก็ ย้ายเบ็ด แล้วเบิดแล้วพี่น้องเด้อ นี่ก็ย้ายไป แล้วเบิดแล้วครับนี่ ย้ายไป ตามนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไหนค่ำๆจักหน่อยกันให้ตะเวนมันเสียมันมืดจักหน่อยผมจึงสิเสียบเนี่ยนี่ครับ นี่เบ็ดกับปักไปนี่นะครับ ตามแนวนี้เลยครับสามสิบหลังเนี่ย เป็นแนวไปเลยครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับเด้อ ยามข้าวแลงนะครับ นี่ครับ อากาศอากาศดีนะครับเด้ออากาศใส นะครับ นี่ครับ ครับ โอ้ป่าบ่อนยุบยุบยิ้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่ป่า แต่ว่าสิจังใดบ่ฮู้ครับ มาแลงมาลุ้นกันครับ นี่เลยครับเด้อบรรยากาศยามแลงๆครับบรรยากาศตอนเช้าแลงจังซี่ครับ โอ้มันบรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ครับ ก็มาหาใส่เบ็ดแล้วผู้ขาแถวนี้ หาอยากหากินเนาะ หามาหาอยู่หากิน เพิ่นหวานเขาไว้ ผู้แน่ก็แตกดีผู้แน่ก็แตกบ่ดีแล้วพี่น้องนะ ธรรมดาของเรื่องธรรมดา เรื่องปกตินะครับ มีแหน่งามแหน่บ่งามแหน่ บรรยากาศ ตอนแรงๆครับ เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องน้ำ เนาะ ผมว่ากลางคืนนี่ก็สิหนูแล้วแลนหากินบ่หอยอยู่แถวนี้เนาะ แต่เว้นก็เริ่มติด ค่อยต่ำลงแล้วเดี๋ยวไปเสียบเงียกันเลยดีกว่าครับสิได้ยามเนาะโอเคครับผม อ่ะตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าๆแล้วครับ หลังแรกผมก็เสียบเงียลงไปแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเงียเสียบไปแล้วนะครับเด้อสิเป็นยังไงค่ำคืนนี้ ไปเดี๋ยวไปเสียบหลังต่อไปเลยนะครับเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอาเลยครับเด้อ ก็ เสียบแล้วแล้วเด้อครับ เสียบแล้วจนถึงหลังสุดท้ายแล้วยามกลับเลย นะครับผลจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรหลังที่สาม มันก็เสียบผ่านไปหันพี่น้องยังไม่มียังเกิดขึ้นเดี๋ยวเอาไม้เคลียร์เบิ่ง มันหล่อนหล่อนจะได้เสียบไหม อ่ายังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ <coughs> เมืองหลังนี้ครับเหยื่อยังอยู่ปะ อ๋อ เหยื่อยังอยู่นะครับเดินหน่อยต้องแต่งอยู่โอเคไปผ่านไป ต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลยครับผม โอ้ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง ยามกลับเลยเด้อครับนี่เสียบแล้วยามกลับเลย โอ้เหยื่อยังอยู่ดีครับผม มาครับผมหอยต้องแต่งต้องแต่งเอ๊ะ เหยื่อยังอยู่สบาย เหยื่อยังดีๆอยู่ หลังนี้เลย โอ้เหยื่อยังอยู่ครับผมเหยื่อก็อยู่โอเค ต่อไปต่อไป ลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป เหยื่อยังอยู่ไหมโอ้นี่เหยื่อก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับปุ่นหอยต้องแป้ง เอ๊ะ เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เอาจามกลับเลยเผื่อมันหล่อนครับผม บางทีมันหล่อน นะครับเด้อ โอ้อันนี้น่าสิหล่อนแล้วเนี่ย โอ้ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่หอยต้องแต้งโอเค เอา โอเคครับ นะรุ่นต่อไปรุ่นต่อไป โอ้ มีอาการสักหลังไหม โอ้นี่ยังอยู่ดีสบายดีดีดี นี่เหยื่อเป็นไง โอ้นี่ก็ยังอยู่นะครับเด้อ โอเค โอ้ มีกิโลน้ำเด้อครับเด้อ มีกิโลน้ำ อาจจะเอากิโลเสียบก็ได้ นี่เหยื่อเป็นไงหลังนี้ยังอยู่นะครับเหยื่อยังอยู่ หลังนี้เป็นไง น่าจะอยู่ครับติงอยู่ โอเคยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ อืม ยามกลับรอบยามกลับด้วยครับนี่ยังไม่มีอาการอะไร ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้เหยื่อยังอยู่ครบนะครับ เหยื่อยังอยู่ครบ ยังไม่มีอาการอะไรเหยื่ออยู่ครบหมดนะครับ อ่าเหยื่อยังอยู่ นี่เหยื่อก็ยังอยู่ อยู่หลังนี้หลังนี้ อยู่ไหม โอ้บอยู่เลยเด้อครับเด้อพี่น้องหล่อนแล้ว โอ้หล่อนไปแล้วหลังนี้เอาขออนุญาตเติมเงียกันเด้อครับเด้อ ยามกลับ มาหอดหลังสุดท้าย ยังบ่ได้แต้มเด้อครับเบิ่งหลังสุดท้ายกันนะ เหยื่อยังอยู่บ่ครับ โอ้เหยื่อก็ยังอยู่เด้อครับเด้อเหยื่อก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็มีฮอยกัดไปแล้วแต่ แต่บ่เติมนะครับเด้อเอาไว้ซ้ำนี่แหละ แต่บ่เติมครับ โอเคเหยื่อมีฮอยกัดเอา เดี๋ยวค่อยลุ้นกันบัดนี้ ไป ลุ้นกันหลังแรกเลยครับหมานบ่ ใช่ละหลังแรกอยู่ใส่ละ วิ หึ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกหลังแรกบิบิยึบดึงเบ็ดยึบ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 เห็นไหมครับ หึ หลังแรกมียึบยึบนะครับเด้อมีอาการหึหึ หึ หลังแรกมีอาการมีอาการครับมีอาการ หลังแรกมีอาการเลยหลังแรกมีอาการเลยพี่น้อง มีอาการเลยมีอาการเลย ไอ้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูอยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ครับอยู่บ่โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตัวก็พร้อมงามนี่แหละครับพี่น้องเนาะ อือ เอาตัวพร้อมงามนี่แหละ เอานี่ครับ เออขออนุญาตเก็บนะครับเด้อโอ้ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม หลังแรกได้อยู่ครับหมันอยู่ หลังแรกหมันเลยแต้มหนึ่งนะครับเด้อ เอา ไปไปรุ่นหลังที่สอง รุ่นหลังที่สองรุ่นหลังที่สองหมันอีกบ่เนาะหมันอีกตัวบ่ โอ้เดี๋ยว หลังแรกก็ได้ปนอยู่ครับหลังแรกก็ได้ปนอยู่ ฮะมึงหลังที่สอง นี่หลังที่สองเสียกตึงๆนะครับเด้อ หลังที่สองเสียกตึงๆคุณหลังที่สองมีเสียกตึงๆนะครับเด้อ มีปลาบ่มีปลาบ่ ปลาอยู่บ่ โอ้ บ่มีหยังเลยครับ ดึงไปซื่อๆโอ้ดึงไปซื่อครับดึงไปซื่อบ่มีหยังบ่มีหยังนี่ครับ แต่หยา บ่มีหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปโอ้ ยังไงก็ห้องถุงแล้วละ หนึ่งละ หนึ่งหนังละห้องถุงละหนึ่งหนังละไปรุ่นต่อไปครับผม ฮะ หลังที่สามหลังที่สาม หลังที่สามหลังที่สามใส่ละ หลังที่สาม หลังที่สามน่ะสิบ่มีอาการเลยครับเด้อ น่ะสิบ่มีหยังเกิดขึ้น หลังที่สามโอ้บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องเหียยังอยู่ดีคือเก่า บ่มีหยัง บ่เอา หลังที่สามเหียอยู่ดีคือเก่าครับ ยัง รุ่นต่อไปรุ่นต่อไป ทั้งหมดสามสิบหลังนะครับเด้อ สามสิบหลังรุ่นไปเรื่อยๆ หลังแรกมันอยู่หลังแรกมันอยู่ครับหลังแรกมันอยู่ รุ่นหลังต่อไป หลังที่สี่ครับหลังที่สี่ หลังที่สี่บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม เบ็ดยังมิดซีดี โอ้เงียยังอยู่ดี บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม หลังที่หาครับหลังที่หารุ่นดีกรุ่นดีก โอ้หลังที่หากะ เงียบนะครับเนี่ยเงียบบ่มีหยังเกิดขึ้น เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยว กันหลังใดมีกินเดี๋ยวผมยังสิทายด้วยครับเด้อ บ่ซั่นมันสิยาวโพดนะครับเนาะเอาตัวใดที่เขาเจ้ากินจังทาย บ่กินก็บ่ทายนะพี่น้องเนาะ โอเคตกลงตามนี้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตยามต่อไปครับผม เอาเด้อครับเด้อ ยามมาจน หลังสุดท้ายแล้วครับ บ่ มีอีกจักตัวเลยพี่น้อง นี่ตัวเดียวอีหลี โอ้ยขนาดเงี้ยยางดีเลยนะครับเหยื่อครอบจักรวาลเลยครับเนี่ย บ่ได้จักตัว โอ้ เหนื่อยเลยครับวันนี้ ได้แค่ตัวเดียวนอกนั้นหอยเชอรี่กินเบิดครับ ใส่เดือนผม เชอรี่หลายครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเชอรี่ เห็นบ่ครับ เราดูดกินเบิดครับบ่มีเหลือเลย น้อยได้หลังเดียว หลังแรกเลย ตัวกันครับ ตัวกันดีใจครับพี่น้อง แต่ทรงเป็นตะหมานครับแต่บ่มัน เดี๋ยวมือใหม่ มือใหม่หาเหยื่อมาแก้มือใหม่ครับผม หาเหยื่อเด็ดๆมาแก้มือใหม่ นี่เลยครับ ได้ตัวหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปล่อยซะเด้อครับเด้อบ่เอาดอกตัวเดียวเนาะ เนาะ ไปกับจิต ตัวมีหมู ขออนุญาตปล่อยลงน้ำคือเก่า นี่ครับตัวงามเดี๋ยวเราไปไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ นี่ครับ ใช่ละ เดี๋ยวนะครับเด้อ ขออนุญาตปล่อยลงน้ำนะครับเด้อ เอาดอก ตัวเดียวเนาะ ไป ไปแล้วอ้วนไปแล้วครับ ตุ้มน้ำไปแล้ว อ้วนหอยคุณเชอรี่มากินเหยื่อผม โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ซ้ำนี่แล้วกันครับผมก็กล่าวมา ลาไปก่อนเดี๋ยวรอบไม่ยังสิบพามาแก้มือไหมนะครับเด้อ อันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม กับช่องอีสานบ้านโท่งด้วยครับเด้ออย่าลืมก็ไปเบิ่งไปกดติดตาม โอ้ตกใจเบิดเจ้ากับมาเงียบๆเนาะนี่ก็ได้ อ่าโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ